ครับ สวัสดีครับ ครูชาญ จับฟั่นนะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีนะครับ สถาบันการอาชีวะภาคกลาง 3 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลของเครื่องบดหยาบสมุนไพรนะครับ ซึ่งเดิมๆเนี่ยก็จะใช้แรงงานคนนะครับ หั่นหรือว่าบดหยาบจากเครื่องหยาบๆนะครับ ซึ่งผลผลิตที่ได้เนี่ยก็ไม่ทันกับการผลิตในขั้นตอนต่อไปนะครับ เช่นทำงานตั้งแต่เช้าเนี่ยกว่าจะตากแดดได้เนี่ยก็ดวงอาทิตย์ก็ลับฟ้าสายไปนะครับ คราวนี้ทางสถาบันการอาชีวะโดยวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีนะครับ ก็ได้มาทำการนะครับออกแบบเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ เป็นเครื่องบดหยาบสมุนไพรนะครับ โดยหลักการก็คือใช้มอเตอร์นะครับ ขนาด 3 แรงนะครับ ควบคุมด้วยระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งปรับรอบได้ตามความเหมาะสมนะครับของวัสดุที่ใช้นะครับ ก็ปรับให้เหมาะสมกันนะครับ โดยมีนะครับโครงสร้างก็คือเป็นสแตนเลสเกรด 304 ซึ่งเป็นมาตรฐานของการผลิตอาหารนะครับ แล้วก็ยานะครับ โดยมีนะครับถาดสำหรับใส่สมุนไพรนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็จะมาทำการบดนะครับ โดยมีกลไกของพวกฟันใบมีดนะครับหลังจากนั้นก็จะโหลดเข้าที่รองรับภาชนะเพื่อที่จะสู่ขบวนการผลิตต่อไปนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับก็มีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้แรงงานคนนะครับ ทันต่อออเดอร์ที่เขาสั่งมาแล้วก็ได้คุณภาพนะครับ ลดของเสีย ลดกำลังคนนะครับ ลดต้นทุนการผลิตนะครับสำหรับต้นทุนการผลิตเครื่องจักรเครื่องบดหยาบสมุนไพรเนี่ยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ประมาณเป็นราคาประมาณ 100,000 บาทครับ